ค่ะ
ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาทำข้าวผัดกินเองครับ
น้าบุญส่งมีอาชีพรับจ้างอยู่ในตลาด
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปเทให้อีตัวแสบกินไปครับ
แต่มีภรรยา ซึ่งก็เป็นลูกจ้าง ร้านค้าในตลาด
เอาละครับตอนนี้ก็อันดับแรกก็มาหั่นหมูกันก่อนเลยครับ
ที่เดียวกัน เมียน้าบุญส่งอายุประมาณ
ไม่ได้ถ่ายไอ้คลิปทำกับข้าวมานานแล้วครับ
20 ปี ทั้งคู่อยู่กินกันมาประมาณ3 ปี
นี่ครับ
ก่อนเกิดเหตุ
หั่นหมูก่อนครับ
ในระหว่างที่ใช้ชีวิตคู่ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง
ผมจะพูดมั่งไม่พูดมั่งครับ ก็
แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร
ทำ
น้าบุญส่ง
เอาละครับ
ก็ขยันทำมาหากิน
วันนี้ พ่อแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
จะมีทะเลาะบ้างเรื่องสูงบ้าง
ในอาร์มครับเดี๋ยวยังไม่กลับ
แต่ก็ไม่มากมาย
ถ้ากลับเราจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ
แต่ส่วนที่ทะเลาะกันบ่อยที่สุด ระหว่างน้าบุญส่งกับเมียก็คือ
นี่ผมก็หั่นหมูไปหั่นใหญ่มั่งเล็กมั่งครับ
เรื่องความหึงหวง เพราะเมียน้าบุญส่ง
วันนี้ว่าจะทำข้าวผัด
มีลูกติดกว่าหลายปี
ใส่พริกครับใส่พริกสด
และเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี
นี่
ผิวขาวสวยตามแบบฉบับ
คงไม่อร่อยเหมือนกันนะครับ
ของสามี
ไม่อร่อยหรอก
ภรรยาของน้าบุญส่งเป็นคนจังหวัดแพร่
ผมทำกับข้าวไม่ได้เรื่องครับ
เมียของน้าบุญส่งย้ายมาอยู่บุรีรัมย์
แต่ไม่มีอะไรกินก็ต้องทำกินเองครับ
สามีคนแรกของเธอเป็นคนบุรีรัมย์
ก็ตอนนี้ก็
ย้ายมาอยู่ได้ไม่ถึงปีก็เลิกกับเมียคนแรก
ดู YouTube ช่องเล่าเรื่องผีอยู่ครับก็
แล้วก็มาอยู่กินกับน้าบุญส่ง
ดูด้วยทำกับข้าวกินเองด้วยครับ
อยู่มาวันหนึ่ง
ก็
น้าบุญส่งทะเลาะกับเมียอย่างรุนแรง
ผมส่วนมากผมก็ไม่ค่อยพูดอะไรถ่ายอย่างเดียวครับ
จึงตัดสินใจออกจากบ้านมานั่งกินเหล้าที่บ้านของน้องสาว
วันนี้ก็ พูดมั่งครับ
ซึ่งก็คือ
วันนี้อาจจะเอาลงวิดีโอยาวๆครับ
ผู้ที่เล่าเรื่องราวให้เราฟังนี่แหละค่ะ
แต่ให้ดูหั่นหมูก่อนครับหั่นหมู
บุญส่งกินเหล้าดับอารมณ์ จนเมา แล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็
แต่ก็ได้พบว่าเมียได้หนีออกจากบ้านไปแล้ว เสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้
คงไม่น่ากินครับ ผมทำ
หลายอย่างหายไป
มั่วๆซั่วๆไม่อร่อยหรอก
ถึงแม้จะแน่ใจว่าเมียหนีออกจากบ้านไปแล้ว แต่น้าบุญส่งก็หมดแรงที่จะทำ
ขนาดทำไม่
เพราะยืนทรงตัวแทบจะไม่ไหว
ผัดเผ็ดก็ไม่อร่อยครับ
ล้มตัวลงนอนหลับไปเพราะความเมา
ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง
พอรุ่งเช้ารู้สึกตัว
แต่ผมก็จะทำกินเองครับกินได้ไม่กินไม่ได้ก็กินเองหมดครับ
น้าบุญส่งก็รีบตัก เพื่อออกตามหาเมีย ไปตามหาที่ร้านที่เมียน้าบุญส่งทำงาน
นี่ กำลังหั่นหมูอยู่นะครับ
ไปตามหาตามบ้านเพื่อน ไปตามหาตามที่ต่างๆที่คิดว่าเมียจะไป
ผมก็ทำ กับข้าวเป็น แกงก็เป็นครับ
แต่
อร่อย อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ ผมกินคนเดียวครับ
สองข้อนิ้วใครที่หากันแดดดีราคาประหยัดอย่างตัวเนี้ย
ไม่มี สาวมาช่วยกินครับ
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
เอาละครับ มีเครื่องปรุงก็มี วันนี้ใส่มะเขือเทศด้วยครับ ใส่มะเขือเทศ2ลูกนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมสัก
ก็ต้องพบกับความผิดหวัง ทุกคนต่างบอกว่า
10 หัว
ไม่เห็นเมียน้าบุญส่งเลย
แล้วก็ มี
น้าบุญส่งกลับถึงบ้านด้วยความผิดหวัง
ไอ้
น้าบุญส่งร้องไห้ฟูมฟาย
ต้นหอมเหี่ยวๆต้นหนึ่ง
แล้วก็กระดกเหล้าขาวจนเมา
นะครับ
พอตื่น มานก็ออกตามหาเมียต่อ
แล้วนี่ครับพริกสดนะครับ
พอไม่เจอ ก็กลับมานั่งกินเหล้าเมาเหมือนเดิม
เอาละ ผม
เป็นอยู่อย่างนี้
ทำกับข้าวก่อนนะครับเดี๋ยว
ประมาณ 3-4 วัน
พ่อแม่มาเดี๋ยวก็
จน วันเกิดเหตุ
ถ่ายให้ดูใหม่วันนี้
ร่างทรง
ทำกับข้าวแล้วครับสวัสดีครับผม
ออกตามหาเมียเหมือนเดิม เมื่อไม่เจอก็กลับมานั่งกินเหล้า